Police investigation into irregularities surrounding a K-pop competition TV show is picking up speed.
July, police launched an investigation into vote-fixing allegations involving the K-pop audition show. Some production staff members and officials of 5 talent agencies have already been booked on charges of obstruction of business. The rankings of the final candidates were deliberately changed so that certain contestants who would not have made the cut could rise in the rankings.
หลังจากความสำเร็จใน 2 ปีแรก ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง IZ*ONE ได้ เพียงแค่ไม่กี่วันก่อนการปล่อยอัลบั้มชุดแรกอย่าง Blue Mice ก็ได้มีการเปิดเผยว่า เรื่องราวที่รายการ Produce X 101 ถูกกล่าวหาเรื่องการปรับเปลี่ยนผลคะแนนนั้น ทั้งหมดเป็นความจริง และโปรดิวเซอร์ยังให้การยอมรับว่าไม่ใช่แค่ซีซั่น Produce X 101 เท่านั้น แต่รวมไปถึง Produce 48 อีกด้วย โดยการสืบสวนยังมีการเปิดเผยอีกว่าโปรดิวเซอร์ได้มีการปรับเปลี่ยนผลของสมาชิกในรอบ 20 คนสุดท้าย คะแนนโหวตของสมาชิก IZ*ONE ไม่ได้มาจากการโหวตของโปรดิวเซอร์แห่งชาติโดยแท้จริงนั่นเอง เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างผลกระทบกับการโปรโมทกิจกรรมอัลบั้มใหม่ของ IZ*ONE เป็นอย่างมาก ทั้งการปล่อยอัลบั้ม MV งานโชว์เคส การปรากฏตัวในรายการเพลงและรายการวาไรตี้โชว์ รายการทีวีและรายการวิทยุประจำของสมาชิก กำหนดการปรากฏตัวในงานรางวัลปลายปี รวมถึงหนังคอนเสิร์ตที่กำลังกำหนดเข้าฉายในตอนนั้นอย่าง Eyes on Me The Movie ทั้งหมดถูกยกเลิกหรือไม่ก็เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด ช่องทางติดต่อสื่อสารกับสมาชิกทางโซเชียลมีเดียอย่าง Private Mail V Live Instagram Twitter ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอย่างสิ้นเชิง ราวกับว่าการเดินทางตลอด 1 ปีของ IZ*ONE ที่ผ่านมา เป็นเพียงแค่ความฝันของ VG1 เท่านั้น หลังจากไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆของวงนอกจากสมาชิกชาวญี่ปุ่นที่เดินทางไปกลับระหว่าง 2 ประเทศ ในวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2019 CJ ENM บริษัทบันเทิงรายใหญ่ เจ้าของช่อง Mnet และวงจากโปรเจกต์รายการ Produce ทั้งหมด ก็ได้ออกมาแถลงคำขอโทษอย่างเป็นทางการต่อแฟนๆ ทุกคนที่ให้ความสนับสนุนโปรเจกต์มาตลอด และจะแสดงความรับผิดชอบ ชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เข้าแข่งขันที่ถูกปรับเปลี่ยนคะแนนจนต้องออกจากรายการไป และจะให้การสนับสนุน IZ*ONE และ X1 ในการกลับมาทำกิจกรรมอย่างเต็มที่ และขอย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของพวกเขาเองมิใช่ความผิดของสมาชิกวงที่ได้เดบิวต์แต่อย่างใด แน่นอนว่าการแถลงครั้งนี้ก่อให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกันไป มันคงไม่มีอะไรเทียบได้กับความเสียหายของผู้แข่งขันที่ควรจะได้เดบิวต์ในวง ได้ทำกิจกรรม ทำตามความฝันในฐานะสมาชิกของวงไอดอลที่ประสบความสำเร็จที่สุดวงหนึ่งแห่งยุคสำหรับ IZ*ONE ในตอนนี้และ VG1 เองที่สนับสนุนวงมาโดยตลอด เรื่องนี้ก็กลายเป็นบาดแผลที่สร้างความเศร้าเสียใจ เมื่อภาพสวยงามที่วาดไว้พังทลายลงโดยไม่มีชิ้นดี ขึ้นปี 2020 ในวันที่ 6 มกราคม ก็ได้มีการประกาศว่า CJ ENM และต้นสังกัดของสมาชิก IZ*ONE ทั้งหมด ตกลงที่จะดำเนินกิจกรรมต่อไป แต่ในอีกด้านหนึ่ง ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ตอนนี้เองที่ได้มีการเปิดเผยที่น่าตกใจอีกครั้ง ว่าสมาชิก X1 ทุกคนยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับทาง CJ แม้จะเริ่มโปรโมทกิจกรรมเดบิวต์ไปแล้วก็ตาม นั่นทำให้การเจรจาในการดำเนินกิจกรรมต่อของวง ค่ายต้นสังกัดมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะดึงสมาชิกของตนกลับไป และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนทางด้านของ IZ*ONE นั้น ก็มีการเปิดเผยเช่นกัน ว่าใช้เวลาถึง 6 เดือนในการทำสัญญากับต้นสังกัดของสมาชิกทุกคนให้เสร็จสิ้น แต่เมื่อมีสัญญาและข้อตกลงทุกอย่างแล้ว รวมถึงเป็นสัญญาที่ครอบคลุมไปถึงกิจกรรมทั้ง 2 ประเทศ IZ*ONE จึงสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ตามระยะเวลาสัญญาเดิมคือ 2 ปีและ 6 เดือน แม้ว่าจะมีการประกาศจาก CJ มาหลายต่อหลายครั้งว่า IZ*ONE จะกลับมาอย่างแน่นอน แต่ VG1 หลายคนรวมถึงตัวผมก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจ พวกเธอจะ comeback จริงไหม และถ้าได้ comeback เสียงตอบรับจะเป็นอย่างไร แต่ในที่สุดหลังจากการรอคอยยาวนานตลอด 3 เดือน Bloom Eyes ก็ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พร้อมกับเพลง title ที่ชื่อว่า Fiesta
지금이라고 내 맘에 태양을 또 삼킨 채 영원토록 뜨겁게 지지 않을게 이 모든 계절 너의 모든 계절 내 화려한 축제 한 번쯤은 꼭 놀러와. It's my fiesta. 완전 축제니까. It's my fiesta.
มันอาจจะเป็นความเก็บกดของ VG1 ที่ต้องรอคอยมาอย่างยาวนาน ทำให้ Bloom Eyes ทำยอดขายอัลบั้มในสัปดาห์แรกไปได้ถึง 350,000 ชุด ทำสถิติใหม่ของวงเกิร์ลกรุ๊ปในตอนนั้นไปในทันที แต่อัลบั้มนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมแค่ในหมู่ของ VG1 เท่านั้น เมื่อ Fiesta สามารถขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งแบบเรียลไทม์ของ Melon Chart ได้สำเร็จ เป็นสิ่งที่น้อยวงนักจะทำได้ Fiesta ยังกวาดถ้วยรางวัลรายการเพลงไปได้ถึง 4 ถ้วย โดยถ้วยแรกที่ได้จากรายการ The Show หัวหน้าวงอย่างอึนบีถึงกับร้องไห้ออกมาจนไม่สามารถพูดอะไรได้เลยทีเดียว จนถึงตอนนี้ สมาชิกไม่เคยออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน 3 เดือนนั้น ว่าพวกเธอต้องเจออะไรกันมาบ้าง แต่มันคงจะเต็มไปด้วยความกดดันและกระทบกับสภาพจิตใจของพวกเธอไม่น้อยเลยทีเดียว การที่พวกเธอชนะในวันนี้ จึงเป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่า วีจีวอนไม่เคยทิ้งพวกเธอไปไหน และจะอยู่กับพวกเธอตลอดไป ในช่วง 3 เดือนที่หายไปนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ที่ส่งผลกระทบทั่วโลก รวมไปถึงวงการ K-POP เพื่อรักษาระยะห่างลดการแพร่กระจายของเชื้อ IZ*ONE จึงต้องทำการแสดงรายการเพลงโดยที่ไม่มี วีจีวอนอยู่ แต่ในงานรอบพรีเมียร์หนัง Eyes on Me The Movie แบบ Drive-In IZ*ONE ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้า วีจีวอน และได้แสดง Fiesta ต่อหน้าทุกคนในที่สุด เรียกได้ว่าการกลับมาครั้งนี้ คงจะเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงและจดจำไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว
지금이라고 내 맘에 태양을 꼭 삼킨 채 영원토록 뜨겁게 지지 않을게 모든 게
หลังจากนี้ IZ*ONE ก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เมื่อฮันซองซู โปรดิวเซอร์จาก Pledis Entertainment ได้ออกมาประกาศว่า Bloom Eyes คืออัลบั้มชิ้นสุดท้ายใน Flower Series และจากนี้เขาจะยุติบทบาทในฐานะโปรดิวเซอร์ของ IZ*ONE นั่นจึงส่งผลให้การจัดการของวง ซึ่งเดิมที Off the Record ได้ทำร่วมกับ Pledis Entertainment กลายมาเป็นการร่วมงานกับค่าย Swing Entertainment แทน และผลงานแรกภายใต้ Swing Entertainment ก็เป็นมินิอัลบั้มที่ชื่อว่า One Rig Diary พร้อมกับเพลง title ที่ชื่อว่า Secret Story of Swan
우아하게 Like swan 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 너의 마법에 난 깨어나 Like swan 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 우아하게 춤을 춰 baby 위로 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 춤을 춰 baby 너를 위해서 yeah Like swan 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 너와 함께.
One Lyric Diary ทำผลงานไปได้อย่างน่าพอใจ โดยเฉพาะยอดขายอัลบั้มที่ทำไปได้ถึง 500,000 ชุด ทำลายสถิติยอดอัลบั้มกันอีกรอบ หลังจากนั้นในเดือนกันยายน IZ*ONE ยังได้จัดคอนออนไลน์ครั้งแรกของวงที่ชื่อว่า One Rig Theater อีกด้วย ต่อมาในเดือนตุลาคม หลังจากห่างหายจากการโปรโมทในญี่ปุ่นไปเป็นเวลาเกือบ 1 ปี IZ*ONE ก็ได้จำหน่าย full อัลบั้มภาษาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกที่ชื่อว่า 12 พร้อมเพลงซิงเกิลหลัก Beware อัลบั้มชุดนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยไปได้ถึงอันดับหนึ่งของ Oricon Chart รายสัปดาห์ โดยนอกจากจะมีเพลงจากซิงเกิลญี่ปุ่นเพลงก่อนๆแล้ว อัลบั้มชุดนี้ยังเพิ่มความพิเศษด้วยการมีเพลง title 3 เพลงจาก Flower Series ที่ถูกแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นโดยสมาชิกชาวญี่ปุ่นของ IZ*ONE อีกด้วย และในเดือนตุลาคมนี้เอง ที่ IZ*ONE ได้เดินทางมาเป็นเวลา 2 ปีเต็มแล้ว เส้นทางที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อว่าเป็นเส้นทางแห่งดอกไม้ กลับกลายเป็นลวดหนามที่ต้องผ่านกันมาอย่างไม่ง่าย แน่นอนว่าเมื่อมีคนรักมาก ก็ย่อมมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่สิ่งที่พวกเธอและ วีจีวอนที่พร้อมจะสนับสนุนทำได้ ก็คงเป็นการเดินหน้าต่อไป เรื่องราว 6 เดือนที่เหลือของพวกเธอจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ใน part สุดท้ายครับ
영원하기를 바래.